ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมากมายในสำหรับปีนี้สำหรับพี่ลีน่าที่สุดแห่งปีจริงๆ นี่คือสิ่งที่พี่ลีน่าได้ถ่ายทอดแล้วก็สอนนะคะลูกศิษย์ต่างๆในการที่ทำธุรกิจออนไลน์ การตั้งเป้าหมายของไบรอัน เทซี่นะคะก็สอนให้เราได้ส่งต่อให้กับผู้คนอีกมากมาย เขาบอกว่าคนเรากลายเป็นคนอย่างที่เราคิดเกือบตลอดเวลา และคนที่ประสบความสำเร็จ คิดถึงเป้าหมายของพวกเขาด้วยความมั่นใจเกือบตลอดเวลา เจ็ด ขั้นตอนการตั้งเป้าหมายของไบรอัน เทซี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้พร้อมกันไปนะจ๊ะ ลองตั้งเป้าหมายในปีนี้ดูนะคะ ข้อแรกเลยเขาบอกว่าตัดสินใจอย่างแน่นอนว่าคุณต้องการอะไร วันนี้เราทุกคนรู้หรือยังว่าตัวเองต้องการอะไรบ้าง ข้อที่สองให้เราเขียนมันออกมาค่ะ ในกระดาษเลยแล้วก็ทำซ้ำๆ ข้อที่สามกำหนดวันสำเร็จ วันเดือนปีเวลาที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ เขียนรายการทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำเพื่อให้มันสำเร็จจ้ะข้อที่ห้า จัดระบบรายการเสียหมายให้กลายเป็นแบบแผนก็คือเรื่องของการวางแผนในการลงมือทำของเรานั่นเองในแต่ละวันนะ แน่นอนว่าเวลาที่เราลงมือกระทำจัดระเบียบไปแล้วข้อที่หกก็คือเรื่องของการลงมือทำปฏิบัติทันทีสิ่งทุกวันที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นๆค่ะ ไม่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องพัฒนาจนกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายในการทำทุกๆสิ่งนะคะ เป้าหมายนั้นจะไปสู่เรื่องของความสำเร็จของเรานั่นเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้พัฒนาตัวเองนะคะ